การค้าการขายระหว่างประเทศถือเป็นอีกหนึ่งพันธกิจที่สำคัญมากๆของหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ เพราะเป็นการเปิดประตูโอกาสที่ทำให้เราเองสามารถส่งสินค้าและบริการอีกหลายๆอย่างไปยังประเทศคู่ค้ายังต่างประเทศ เราได้มีโอกาสได้พบนำเสนอทำความรู้จักทั้งท่านทูตทั้งท่านกงสุลประจำจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอินเดียสหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น และอีกหลายๆประเทศ ความร่วมมือเหล่านี้ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญนะครับ ที่เราก็อยากจะพาผู้ประกอบการของเราไปสู่การค้าการขายในระดับโลกที่กว้างไกลมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากแค่ในประเทศไทยแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น หากท่านสนใจอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการค้าขายระหว่างประเทศกับเรา หรือท่านสนใจอยากจะไปประเทศไหนนะเพื่อที่จะเข้าสู่โอกาสทางการค้า คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยจ้ะ